ค่ะกลับมาที่เบรก2นะคะของโต๊ะข่าวบันเทิงค่ะใหม่เก่าเราไม่กลัวแต่ชัวร์ละครไก่นะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นผู้จัดนะคะ พี่ไก่วรายุฑค่ะวันนี้ค่ะละครก็จะออกอากาศเป็นตอนแรกนารีริษยานะคะพูดถึงขนาดนี้แล้วค่ะเราต้องไปสัมภาษณ์พิเศษนะคะ
ค่ะว่าจะพูดถึงละครเรื่องนารีริษยาอย่างไรนะคะไปฟังกันค่ะสัมภาษณ์โดยคุณสิยานันท์ช่อลำเจียกค่ะ
คุณผู้ชมคะสัมภาษณ์พิเศษวันนี้ค่ะจะพามาทำความรู้จักกับละครเรื่องใหม่อีกหนึ่งเรื่องของช่อง 28 นารีริษยาเกี่ยวกับเรื่องราวแล้วก็รายละเอียดต่างๆนะคะกับผู้จัดค่ะพี่ไก่วรายุฑค่ะสวัสดีค่ะพี่ไก
สวัสดีคร่ั
ก่อนอื่นต้องถามเลยนะคะเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะนารีริษยาเป็นยังไงมั่งคะ
บสวัสดีครับ ครับ ว้าว นารีริษยาชื่อก็บอกอยู่แล้วคงเป็นละครนั่งพับเพียบคุยกันมั้งคะ <laughs> มันเป็นละครที่ค่อนข้างแซ่บนะคะแล้วก็สนุกสนานและเป็น ละครเกี่ยวกับสอนเกี่ยวกับเรื่องความรักว่า รักคนอื่นแล้วจะรู้จักรักตัวเองหรือรักตัวเองแล้วจะรู้จักรักคน เกี่ยวกับผู้หญิงที่มีการอิจฉาริษยากัน นะฮะอันนี้คือเป็นจุดของละครนะคะแต่ของเราก็ทำแล้วเนี่ยเราจะไม่มีอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าโจงครึ้มหรือเกินขอบเขตของความเป็นละครเพราะฉะนั้นละครเราตบยังมีคุณธรรมด่ายังมีคุณภาพนะคะ
เพราะว่าไม่ได้มีแค่แบบตบตีอย่างเดียวใช่ไหมคะพี่ไก่ยังแฝงคำสอนไว้ด้วยในละครเรื่องนี้
ใช่ พี่ไก่เคยบอกคนทำทุกๆคนแม้กระทั่งลูกน้องตัวเองหรือคนเขียนบทของตัวเองว่าทำละคร ต้องให้ความสุขและความรู้กับคนดูครับ แฝงคติสอนใจแล้วก็แฝงถึง การของคนผู้หญิงของคนหนึ่งหรือถูกเลี้ยงดูมาอย่างไรความรับผิดชอบต่อครอบครัวเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นให้เห็นว่าถ้าเราเลี้ยงเด็กออกมาเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย มันจะทำให้เขารู้สึกแย่
ได้ข่าวว่าเรื่องนี้นักแสดงส่วนใหญ่ใหม่แกะกล่องหมดเลยใช่ไหมคะพี่ไก่
ขอบอกนะคะขอนำเสนอว่าเด็กใหม่ค่ะแต่ขอบอกว่าเปลี่ยนไปด้วยคุณภาพนี่ไม่ใช่ใหม่กะโหลกกะลานะคะแล้วก็ไม่ใช่เก่ากะโหลกกะลาอันนี้ใหม่เอี่ยมถอดด้ามแต่เด็ดค่ะ
อืม อ๋อความสามารถของน้องๆเป็นยังไงมั้งคะพี่ไก่
พี่เขาบอกเลยนะคะว่าเด็กแต่ละคนมาครั้งแรกพัฒนาการอาจจะต้องมีการสอนอะไรกันบ้างพอหลังจากได้เข้าฉากไปได้วันสองวันครั้งสองครั้งแล้วทีเนี้ยพัฒนาการของเขาการเล่นของเขาการแสดงของเขามันเข้ากันนะฮะแล้วทำให้เกิดความสนุก ขนาดคนเล่นสนุกคนดูสนุกคนทำสนุกผู้ชมทางบ้านจะไม่สนุกเหรอครับสามพระ สองนาง นะฮะต้องมาดูว่าการแข่งแย่งชิงดี มันรุนแรงขนาดไหนต้องดูค่ะ
นำแสดงโดยมาร์ค คณสนันรับบทภูดิตหนุ่มนักเรียนนอกที่ผู้หญิงต่างหมายปอง ประกบคู่กับเบนณธิดารับบทสายป่าน หญิงสาวที่มีแต่ความเกลียดชังและความริษยา ลีน่าลลินาในบทปณิดา น้องสาวที่ยอมพี่สาวในทุกเรื่อง แต่เมื่อคนรักต้องตกไปเป็นของพี่สาวปณิดาจึงเปลี่ยนไป บอลจิตภานุรับบทนภัสคุณหมอฐานะต่ำต้อยจิตใจเอื้อเฟื้ออบอุ่น โอมคณินในบทนรินทร์อัยการหนุ่มไฟแรงพี่ชายของสายป่านและปณิดา โดยทั้งหมดจะมาพัวพันกันจนเกิดเป็นเรื่องราวแห่งความริษยา
สายป่าน
พวกคุณนี่มันโง่ทุกคนเลย โง่จนโดนนางนิดากับนภัสหลอกจนมองไม่เห็นความจริง สองคนนั้นกำลังรวมหัวกันหลอกพวกคุณ ปล่อยฉัน
จุดเด่นของละครเรื่องนี้จะเป็นละครแนวพีเรียด ที่สามารถที่เราจะสอดแทรกใส่ อารมณ์ของตัวละครให้เข้าไปลึกซึ้งกับในยุคนั้นได้อย่างสอดคล้องอย่างกลมกลืนครับ เข้มข้นตั้งแต่ตอนแรกเลยพี่บอกเลยเข้มข้นตั้งแต่ตอนแรกถ้าใครไม่ได้ดูตั้งตอนแรกเนี่ยจะรู้สึกว่าโอ๊ยฉันพลาดไปได้ยังไงอ่ะทำไมฉันไม่ดูก่อนทำไมต้องมารอเพื่อนเล่าให้ฟังด้วยแล้วกลับไปดูเพราะฉะนั้นไก่บอกทุกๆคนแฟนไก่แฟนละครอย่าลืมต้องดูเลยครับ คืนนี้นะครับอย่าพลาดนะครับต้องดูแล้วมาคุยกันว่าแซ่บแค่ไหน
คอยดูความพินาศวอดวาย ด้วยน้ำมือของนิดาเอง
ศรีอนันต์ช่อลำเจียกรายงาน
ค่ะอย่างที่พี่ไก่ว่าไว้ห้ามพลาดเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าตอนแรกนี้นะคะก็จะเป็นปมริษยาของนารี
อื
ที่จะก่อให้เกิดเรื่องราวต่างๆมากมาย
ม ค่ะ
นะคะ
อย่ารอให้เพื่อนเล่าให้ฟังนะคะต้องดูเองค่ะ
ค่ะ